Ferrari 488 GTB เป็นหนึ่งในซูเปอร์คาร์ที่แฟนๆ Ferrari ทั่วโลกต่างให้การยอมรับว่าเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัย ความสวยงามเหนือกาลเวลาและสมรรถนะที่ทรงพลังอย่างแท้จริง รถคันนี้เปิดตัวครั้งแรกในปี 2015 แทนที่ Ferrari 458 อิตาเลีย และมาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ที่เปลี่ยนเกมของ Ferrari ไปเลยทีเดียวสำหรับใครที่ชื่นชอบความแรงความหรูหราและเสียงเครื่องยนต์ที่เร้าใจ Ferrari 488 GTB ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ครบทุกมิติ เริ่มจากภายนอกก่อนเลย Ferrari 488 GTB มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นสะกดทุกสายตาตั้งแต่ด้านหน้าที่ออกแบบให้มีเส้นสายโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดทรงเพรียวบางที่ดุดันรับกับกันชนหน้าที่มีช่องดักลมขนาดใหญ่ เพิ่มทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายที่คมชัด บ่งบอกถึงความสปอร์ตอย่างแท้จริง โดยเฉพาะช่องดักอากาศขนาดใหญ่บริเวณด้านข้างใกล้ประตู ที่ไม่เพียงแค่เพิ่มความดุดันแต่ยังช่วยระบายความร้อนเข้าสู่เครื่องยนต์วางกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ล้อแม็กอัลลอยขนาด 20 นิ้วถูกออกแบบมาให้เข้ากับบุคลิกสปอร์ตของรถ และยังสามารถเลือกได้หลายดีไซน์ตามความชอบของลูกค้า ด้านท้ายของรถก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญ ไฟท้ายทรงกลมคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ferrari ถูกดีไซน์ให้มีความทันสมัยมากขึ้น พร้อมสปอยเลอร์ built-in ที่เพิ่มแรงกดทำให้รถเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมี diffuser ขนาดใหญ่พร้อมท่อไอเสียคู่ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของเสียงที่เร้าใจ แต่ยังช่วยจัดการทิศทางลมให้รถมีเสถียรภาพแม้ในความเร็วสูง เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Ferrari 488 GTB ออกแบบภายในโดยคำนึงถึงผู้ขับเป็นหลัก เรียกได้ว่าเป็นคอกพิทที่หรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงจาก Ferrari Tailor Made ที่ลูกค้าสามารถเลือกวัสดุและสีได้ตามต้องการ ตัวเบาะออกแบบให้โอบกระชับรับกับสรีระเพื่อรองรับการขับขี่ที่ใช้ความเร็วสูง พวงมาลัยทรงสปอร์ตที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ferrari มาพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกับรถแข่งฟอร์มูล่าวัน ไม่ว่าจะเป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ ไฟเลี้ยวหรือปุ่มปรับโหมดการขับขี่มาเนติโนทำให้ผู้ขับสามารถสั่งการได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยเลย คอนโซลกลางดีไซน์เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยฟังก์ชันล้ำสมัยจอแสดงผลดิจิทัลหลังพวงมาลัยมีข้อมูลครบถ้วน ทั้งรอบเครื่องความเร็วและระบบต่างๆของรถ วัสดุภายในล้วนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ หนังแท้และอลูมิเนียมคุณภาพสูงทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารเต็มไปด้วยความหรูหราแบบสปอร์ต เสียงเครื่องยนต์ที่ดังกระหึ่มยังคงเล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารพอสมควร เพื่อให้ผู้ขับรู้สึกถึงพลังดิบของเครื่องยนต์ตลอดเวลา มาถึงจุดที่หลายคนรอคอยคือเรื่องของสมรรถนะ Ferrari 488 GTB ใช้เครื่องยนต์ V8 ขนาด 3.9 ลิตร Twin Turbo ให้พละกำลังสูงสุด 670 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 760 นิวตันเมตรที่ 3,000 รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์คลัตช์คู่ 7 สปีดที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วระดับเสี้ยววินาที ด้วยพละกำลังมหาศาลนี้ทำให้ Ferrari 488 GTB สามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3 วินาทีเท่านั้น และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือความเร็วระดับซูเปอร์คาร์ของจริง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยึดเกาะถนน Side Slip Control เวอร์ชั่นใหม่ที่ทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้ง่ายขึ้น แม้ในสภาพการขับขี่ที่ท้าทายระบบกันสะเทือนและช่วงล่างถูกปรับแต่งมาอย่างยอดเยี่ยม ให้ทั้งความนุ่มนวลในเมืองและความแข็งแกร่งเมื่อขับด้วยความเร็วสูงในสนามแข่ง เสียงท่อไอเสียของเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ยังถูกปรับจูนมาอย่างพิถีพิถัน ให้ทั้งความดุดันและไพเราะในสไตล์ Ferrari ที่แท้จริง ด้านราคาก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับซูเปอร์คาร์ระดับโลก Ferrari 488 GTB มีราคาเริ่มต้นประมาณ 250,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ราวๆ 8-10 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและการสั่งทำพิเศษผ่านโปรแกรม Tailor Made ของ Ferrari แต่ถ้าเป็นราคามือสองในไทยก็ยังคงอยู่ที่ประมาณ 20-25 ล้านบาทขึ้นอยู่กับสภาพรถและปีที่ผลิต Ferrari 488 GTB ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์ที่เอาไว้ขับ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา ความสำเร็จและความหลงใหลในความเร็วรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ไม่เหมือนใคร ให้ทั้งความเร้าใจในทุกการกดคันเร่ง ความหรูหราในทุกมุมสัมผัสและความมั่นใจในทุกเส้นทาง สรุปแล้ว